สวัสดีครับ มื้อนี้ฮอดตอนให้อาหารแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งการผสมอาหารให้แบ้ นี่คือหญ้าอัดครับ เฟือง เฟืองนี่สำหรับแบ้น้อยนะ ให้กินท้องบ่ผู นี่หญ้าครับ โอ้ แดดฮ้อนหลาย พี่น้องเอ้ย นี่เฮาสิได้ผสมอาหารให้แบ้ นี่ครับ รถบด ผสมข้าวโพดก่อน เดี๋ยวเบิ่งคนขับรถไถครับ คนอุดรนี่กันเด้นี่ ขับรถไถ กำลังผสมข้าวโพด เดี๋ยวเบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย ชั่วสิได้เงินเขา หาเฮ็ดงานรับจ้าง เฮ็ดเบิดซุอย่าง เฮ็ดปานของกะของอะ เบิ่งแดดครับ นี่สวนหมากไม้เขา ป่าหมากไม้ กำลังเขาปั่นข้าวโพด บดข้าวโพดกัน รีวิวรถไถจอห์นเดียร์ นี่มันเป็นหญ้า หญ้าอัดดีๆ หอมๆ หญ้าเขาอบมานี่ มันจะมีแบบเป็นก้อนก็มีครับ สำหรับไว้ให้แบ้มีลูกนะ บำรุงมัน พาเข้าฮ่ม โอ้ รีวิว แดดฮ้อน ย้อนแสงอะ นี่แม่สาวที่ไล่ลงมาเมื่อเช้านี่ สิเอามาผุนให้มันใหญ่ ใหญ่จะได้ฮอดขวบผสมเทียม แม่สาว ตัวใดก็สิได้เลือกอยู่ ตัวใดขาเป๋ ตัวใดสะดือสวด ตัวใดบ่ดีก็สิเลือกออก แต่ว่าตอนนี้ผุนให้มันใหญ่ก่อน นี่แหละครับ หม่องที่อยู่ เฮ็ดงานสิฮอด 5 ปีสิได้เมือบ้านแล้ว ค่อยได้มาเปิดช่อง ฝากพี่น้องกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องเขยบ้านเชียง เมืองโบราณ Official กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่ ให้มันฮอด 500 คนเร็วๆ สิได้เปิดรายได้ได้ สิได้อัปเดตถ่ายให้เบิ่งดูๆ ตอนแรกก็คันตะเก่งเรียนรู้อยู่ ยูทูบเป็นจั่งใด ให้พี่น้องกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้แหน่เด้อ เอาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ